สวัสดี พี่น้อง ผู้ติดตามผู้รอคอย ลาวพัฒนาปู่ขุนเนาะพี่น้องเนาะ มาแล้วมาแล้ว มื้อนี้วันที่ 17 เนาะพี่น้องเนาะ มื้อวานนี่ลาวพัฒนาของปู่ขุน มื้อคืนวาน คืนวันที่ 16 แตกคักๆ พี่น้องเอ้ย แตกสามโต เข้าสามโตเลยพี่น้อง 5 5 เลขลาวพัฒนากะสามโต เลขหกโตก็มี 800 เนาะ 516 เนาะพี่น้อง ออก 516 ของปู่เป็น 651 เนาะพี่น้องเนาะ วิ่งรูดของปู่กะ รูด 5 รูด 1 เข้าทั้งบนทั้งล่างพี่น้องเอ้ย ของปู่รูด สามตัวกะเข้าแตกเนาะ แตกเลยพี่น้อง แตก สามตัวกะแตกโตดเลย แตกโตดโตดโตดพี่น้อง มีผู้เข้าบ่บุสามตัว คือมันลงแล้ว ลงให้เบิ่งแล้วบ่เข้ากะได้สองเด้งอยู่เนาะพี่น้องเนาะ รูดกะเข้าแล้ว คือ 05 กับ 16 เนาะพี่น้อง นี่รูด ปู่บ่ได้กลม ปู่กลม 451 อันนี้เป็นตัวรองมันว่านี่ 651 นี่ ก็เลยเป็นตัวแตกพี่น้อง เป็น 516 เนาะพี่น้องเนาะ นี่เป็นตัวแตก นี่แตก ตัวนี้แตก ตัวเต่าเลยแตกใส่เลยนี่ นี่แตก รูดเข้าทั้งบนทั้งล่างเด้อพี่น้องเด้อ 05 กับ 16 เป็นจังไดบ่มีผู้ใดคอมเมนต์มาจังไดว่า ก็คือว่ามันบ่ทันปล่อยลาวเนาะ ก็เลยบ่มีผู้คอมเมนต์เนาะพี่น้องเนาะ เพิ่นก็เบิ่งอย่างอื่น เพิ่นก็บ่ได้คอมเมนต์ในลาวมา นี่มื้อนี้ปล่อยลาวแล้ว ผู้ใดเห็นแล้วก็คอมเมนต์มาให้ปู่เบิ่งแหน่เด้อ ฮู้จักแหน่เด้อว่าจังใดหมานจังใดแหน่บ่ หมานสามตัวแหน่บ่ ปู่อยากฮู้จัก ยามสามตัวแตก เฝ้ามาโดนมาดีเนาะพี่น้องเนาะ มาแตกแล้ว ต่อไปก็สิแตกตลอดละบาดนี่ เข้ารูดบนล่าง แตกสามตัว โตดพี่น้อง เต็งโตด เข้าโตด สามตัวผ่านเลยเนาะพี่น้องเนาะ มีผู้ดีใจนำบ่ มีผู้โชคผู้หมานบ่ หันผู้ได้โชคหมานกะ เบิ่งคลิปนี้แล้วก็คอมเมนต์มาเด้อพี่น้องเด้อ ให้ได้ฮู้ว่าไผอยู่ทางใดเป็นโชคเป็นหมานผู้ใดติดตาม โชคหมานแน่บ่ให้ได้ฮู้จักเนาะปู่ก็สิได้ฮู้จัก ของเซียนนาดีกะ ของเซียนนาดีกะเขาอยู่เด้พี่น้อง เขารูดกับเขาจอ เขาจอ05พุ่นเด้ของเซียนนาดีเขาตรงๆตัวจอ แต่ของปู่นี่ เขารูดได้ทั้งบนทั้งล่าง ของเซียนนาดีได้ เขาจอ กับรูด เซียนนาดีได้2เด้งของปู่ได้3ได้4ได้5พุ่นละ เต็งโต๊ดก็ได้4พุ่นละของปู่เนาะ ถือว่าของปู่ก็ เข้า3ตัว โต๊ด2ตัว รูด บนล่างติดหมดเนาะพี่น้องเนาะ ที่รูดไว้ เลขตั้งหลักก็มีเขา3ตัวเลยพี่น้องเนาะก็มีเลขตั้งหลักกะ เลขเคียงกะของ วันที่16ก็มี วันที่16กะ ลืมเอาพศลงเดี๋ยวจังเอาพศลงทางใต้ก็ได้เนาะพี่น้องเนาะมันสิลืมมันลืมของวันที่16ก็มี นี่มันเอาลงอยู่เนาะ ลืมเอาลง16ลืมเอาพศลงเอา จังว่าจังเอาลงใหม่เนาะพี่น้องจังลงทีหลัง เลขรูดก็มี เลขวิ่ง รูด5กับ1เนาะพี่น้องเนาะ เลขตั้งหลักเลขเคียงก็มี1 3 4 5 6 7เขาทั้ง3ตัวนำพี่น้องนี่เขาวิน บนล่างพร้อม เขาวิน3ตัว พี่น้อง บนล่างคือเขาขันมันจับวินกับเขาตัวเดียวคือ16เนาะพี่น้องเนาะ0บ่มา0บ่มี0บ่ได้เอา0เขานำ แต่ว่าจับรูดได้ทั้ง ล่างทั้งบนได้พี่น้องเด้อจับวินได้3ตัว กับ2ตัวบน3ตัวกับ3ตัวกับ2ตัวบนนะพี่น้องเนาะกับ2ตัวบนคือ16วันนี้วันที่19เด้อพี่น้องเด้อวันนี้เด้อวันจันทร์ที่19เขามาเบิ่งเด้อ สิเป็นตัวใดก็เขามาเบิ่งมาชมมาเชียร์กันเด้อพี่น้องเด้อ ปู่จัดต่อแล้วพี่น้องสิรอคอยนะพี่น้องเนาะเบิ่งมาเบิ่งเด้อ มาเบิ่งกัน ปู่ลืมเอาพศลงไหม นี่พศเอาลงไตตัวนี้ก็ได้เนาะพี่น้องเนาะอย่าสับสนเด้อพี่น้องเด้อปูลืมข้าวโทษหลายๆโทษหลายๆ16 มิถุนายน66เด้อพี่น้องเอาลงไว้ใต้ก็ได้ดอก มันกว้างอยู่เขียนบ่สุดดอกทีเนาะ เบิ่งเอา ปูลืมโทษหลายๆ มานี่ก็ เอาเลขเคียงเลขตั้งหลักลงเนาะพี่น้องเนาะบัดนี้เนาะนี่เลขเคียงเลขตั้งหลักเด้อ นี่1 2 3 4 5 6 7มี7ตัวพี่น้อง เลขเคียงเลขตั้งหลักบนล่าง บนล่างเลขวิน บนล่างเลขวิน 0 1 2 4 5 6 7 7ตัวพี่น้อง เลขวินมี7ตัว ถ้าบ่มักปูจับก็เอาวินใส่กันแล้วเด้อนี่เด้อเอาซุมนี่ละร่วมไปใส่กันเอาจับใส่กันเอา บัดนี้ก็ เลขวินไปแล้วก็เลข วิ่งนะพี่น้อง เลขวิ่ง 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 วิ่ง วิ่งหนึ่งวิ่งสอง หนึ่ง สอง รูด หนึ่งสองรูด รูดหนึ่งรูดสอง วิ่ง รูดหนึ่งรูดสอง รูดหนึ่งรูดสอง จับคู่ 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 0 1 12 12 12 61 ใส่ได้อีกตัวหนึ่งบ่ว่าใส่หัวมันแล้วเนาะ เอาไว้คั่นละ 61 แล้วก็ 17 17 17 17 แล้วก็ 45 45 45 67 67 67 84 84 เห็นนับตรงก่อนนี่พอเจ็ดคู่วะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด เจ็ดคู่พอดีเนาะพี่น้องเนาะ เจ็ดคู่ เจ็ดคู่ แล้วบาดนี้กะสามตัว มีอยู่สี่คู่เด้อ สี่หางพี่น้อง จับให้สี่หาง มี 9 12 912 712 12 712 แล้วก็ 917 917 แล้วก็ 971 971 สี่หางพี่น้อง อันนี้ก็ สี่หาง สี่กลุ่มเนาะพี่น้องเนาะ สี่กลุ่มสี่หาง ปู่ขุนจัดไป ปู่ขุน ขุน หมายเลข 063 091 77 758 เอาพี่น้อง บาดนี้สิทบทวนให้เด้อ สิจัดให้ อ้าว แล้วก็สิได้ลง <coughs> โตแล้ว บาดนี้ลงโตแล้วเนาะ เอาเลขเคียงบนล่างเด้อ ของลาวพัฒนาปู่ขุนแตกสามตัวพอดีพี่น้อง รูดอีกบนล่างอีก วันที่ 19 มิถุนายน 66 ไปต่อเลย วิ่งแล้วพี่น้อง วิ่ง เลขวิ่งบาดนี้ ใจฮ้อนไปต่อธรรมดาสิปล่อยมื้ออื่นพอดี บาดนี้มันแตกแล้ว เอฟซีสิอยากลุ้นอีกติเนาะ อย่าลืมกันเด้อ เอาไปตะก่อนตะหัวปี ฟ้าวเบิ่ง ฟ้าวแคปหน้าจอ ฟ้าวบอกหมู่บอกพวก บอกหมู่พวกเพื่อนฝูงผู้ติดตามนำกันเด้อ เลขเคียงเลขตั้งหลักก็มี 01 2 4 5 6 7 ถ้าผู้จับให้บ่มักก็เอาซุมนี้นะมาจับกันเด้อพี่น้องเด้อ วิ่งรูดก็มี 1 กับ 2 รูด จับคู่มี 01 02 02 นี่กลมเลยเนาะพี่น้อง ตัวเก่ง ตัวเก่ง 02 กลม 02 กับให้ 01 นี่เป็นตัวรองซะนี่ เป็นตัวรอง 61 เป็นตัวกันพี่น้อง เป็นตัวกัน เป็นตัวรองหมดละ บ่กันหัวมัน บ่กันละ เอาคักๆ โลด มันสิมีสองกลมพี่น้อง บาดนี้กะ 17 กลม สองกลมเด้อพี่น้องเด้อ 45 กัน 67 กัน 84 กัน กันสามตัว เลขเจ็ดคู่พี่น้อง สองกลม รองสอง เด่นรอง รองสองคู่ คือ 01 กับ 61 เด้อพี่น้องเด้อ บาดนี้กะ ตกกันกะ 45 67 84 ก็มี 01 12 กลม เด่น 61 รอง 01 รอง 17 กลม 45 รอง 67 รอง 84 เอ้ย 45 กัน 67 กัน 84 กัน มีกันอยู่สามคู่พี่น้อง บาดนี้ตัวเก่งตัวเด่นสามตัว 912 พี่น้อง 912 อันนี้รองพี่น้อง รอง รอง อันนี้ก็รอง คือมันสิมาแตกตัวรองคือจังวันที่ 16 ซะเนาะ ก็มีครบสมบูรณ์พี่น้อง ไผเข้ามาแล้วก็แคปหน้าจอเด้อ ครบสมบูรณ์แล้ว วันที่ 19 นี่ก็เอาอีกคือเก่าละพี่น้อง เคยเป็นแชมป์ก็ต้องได้แชมป์เนาะ เคยหลุดมาสามมื้อต่อ จำไว้ดีๆ เด้อพี่น้องเอ้ย สามมื้อต่อ บาดนี้เข้ามาจักมื้อแล้ว เข้ามาสามมื้อสี่มื้อแล้วเนาะพี่น้องเนาะ เข้ามาสี่แล้ว กู้ได้หมดแล้ว ได้มีกำไรเดินหน้าได้ต่อไปแล้วเนาะพี่น้อง มื้อนี้ก็แคปหน้าจอเด้อ ผู้ใดเข้ามาแล้วก็ได้ ผู้ใดเข้ามาใหม่ก็กดกระดิ่งติดตามไว้ เพื่อสิบ่ได้พลาดลาวพัฒนาดีๆ เนาะ เซียนนาดีสงสัยสิเป็นมื้ออื่นจั่งสิได้ลงเด้อพี่น้องเด้อ มื้อนี้เอาของปู่ไปก่อน ให้เอฟซีทุกคู่ทุกคนผู้มาติดตาม ผู้มารอคอย ผู้จับจอง เข้ามาสำรองที่นั่งกันได้เลยเนาะ รวยกันมื้ออื่น วันจันทร์ ไปรวยกันมื้อฮื้อแหม มื้อนี้ยังเป็นวันที่เท่าใดอยู่ล่ะ ทันได้ฮอดไป รวยวันจันทร์เด้อพี่น้องเด้อ มื้อนี้ยังเป็นวันที่ 17 อยู่ อีกสองมื้อพุ้นเด้ ยังปล่อยก่อนแล้ว ใจฮ้อนพี่น้อง เห็นว่าแตกสามโตก็เลยปล่อยก่อน อย่าลืมอย่าหลงเด้อพี่น้องเด้อ วันที่ 19 ให้เข้ามารวยกันทุกคู่ทุกคน ร่ำๆ รวยๆ เฮงๆ ปังๆ กันเด้อ โชคหมานกันทุกคู่ทุกคน ลาวพัฒนาแตกแล้วสามโต ให้พี่น้องทุกคู่ทุกคนโชคดี วันที่ 19 ของลาวพัฒนา ขอลาวพัฒนา ร่ำรวยเฮงๆ ปังๆ กันทุกคู่ทุกคน พ้อกันใหม่คลิปต่อไป สวัสดี